โรคพยาธิใบไม้ตับ ผมพยาธิใบไม้ตับมีรูปร่างคล้ายใบไม้ส่วนหัวเรียวท้ายมนขนาดยาว เจ็ดถึงสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง สองถึงสาม มิลลิเมตรมีสีแดงคล้ายโลหิตจางๆพบมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ผมเป็นสาเหตุหลักของโรคมะเร็งท่อน้ำดีในคนไทย การติดโรคจากผมเกิดจากการกินอาหารสุกๆดิบๆประเภทปลาน้ำจืดชนิดมีเกล็ดเช่น ปลาซิวปลาสร้อยปลาขาวปลาตะเพียนที่อาจมีตัวอ่อนของพยาธิอาศัยอยู่ แม้จะมองไม่เห็นพยาธิด้วยตาเปล่าแต่ในเมนูอาหารดิบๆที่มีความเสี่ยงก็มักจะมีผมซ่อนอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่มีผมอยู่ในร่างกายของน้องๆ ก็จะมีอาการท้องอืดแน่นท้องเจ็บบริเวณชายโครงขวาออกร้อนบริเวณหน้าท้อง ถ้าปล่อยไว้นานๆจะมีอาการอักเสบของท่อน้ำดี ตัวเหลืองตาเหลืองตับโต อาจกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีและอาจถึงตายได้การรักษาควรรีบพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกวิธีทางที่ดีน้องๆควรป้องกันผมพยาธิใบไม้ตับไม่ให้เข้าสู่ร่างกายโดยการรับประทานอาหารปรุงสุกล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งก่อนและหลังอุจจาระและถ่ายอุจจาระลงส้วมที่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับ ความรู้เรื่องหนอนพยาธิตอน โรคพยาธิแส้ม้า ผมพยาธิแส้ม้าเมื่อโตเต็มวัยผมจะมีสีเทาอมชมพูรูปร่างคล้ายแส้ม้า ผมจะอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ทั้งของคนและสัตว์ และเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคระบบทางเดินอาหาร ตัวเต็มวัยจะปล่อยไข่ออกมากับอุจจาระคนและสัตว์ที่ติดเชื้อ ทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรค การติดโรคจากผม เกิดจากการกินไข่พยาธิระยะติดต่อ ปนเปื้อนกับอาหารและน้ำดื่ม หรือจากแมลงที่มาตอมอาหาร ถ้ามีผมอยู่ในร่างกายน้องๆ จะมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเดิน อุจจาระเป็นมูกเลือด อ่อนเพลีย และส่งผลให้เด็กๆเติบโตช้า ทั้งนี้ เพราะพยาธิจะทำให้ติดเชื้อ การรักษาควรรีบพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกวิธี น้องๆควรป้องกันผมพยาธิแส้ม้า ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย โดยรับประทานอาหารปรุงสุก ล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งก่อนและหลังอุจจาระ และถ่ายอุจจาระลงส้วมที่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับ ที่สำคัญ รับประทานผักผลไม้และดื่มน้ำสุกและสะอาด
ความรู้เรื่องหนอนพยาธิตอนโรคพยาธิปากขอ ฉันพยาธิปากขอ พบได้ในแทบทุกภาคของประเทศไทย นอกจากนั้นสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของไข่และตัวอ่อนพยาธิคือพื้นดินที่ชื้นแฉะ ลักษณะของฉันเมื่อดูด้วยตาเปล่าจะเป็นรูปทรงกระบอกลักษณะคล้ายเส้นด้ายสั้นๆตัวเมียยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรฉันมีช่องปากขนาดใหญ่ภายในมีฟันเคี้ยวแหลมใช้เกาะผนังลำไส้ดูดกินเลือด เมื่อฉันตัวเต็มวัยซึ่งอาศัยอยู่ในลำไส้และผสมพันธุ์กันก็จะออกไข่ปนมาในอุจจาระของผู้ป่วยการติดโรคเกิดได้สองช่องทางคือ หนึ่ง เกิดจากตัวอ่อนไชเข้าสู่ผิวหนังทำให้เกิดอาการคันมีผื่นแดงแล้วก็อักเสบเป็นตุ่มแดง รอยแดงที่เป็นทางเดินของพยาธิจะทิ้งไว้นานถึงสองสัปดาห์เมื่อตัวอ่อนผ่านเข้ากระแสเลือดไปถึงปอดอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของปอดหรือหลอดลมร่วมกับมีไข้และไอเล็กน้อยและอาการดังกล่าวจะหายไปเมื่อพยาธิเข้าสู่ลำไส้ สอง เกิดจากการกินตัวอ่อนซึ่งปนเปื้อนอยู่ในอาหารหรือน้ำดื่ม และเมื่อพยาธิปากขออย่างฉันเดินทางไปถึงลำไส้ และไปทำความเสียหายด้วยการดูดเลือดเพื่อกินเป็นอาหาร อาจจะทำให้ผู้ป่วยเกิดโรคโลหิตจางได้ นอกจากนั้นหากเกิดขึ้นในเด็กเล็กจะทำให้พัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็กช้าลง การรักษาควรจะรีบพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกวิธี การป้องกันฉันไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ง่ายนิดเดียว เพียงแค่สวมรองเท้าปกปิดเพื่อป้องกันตัวอ่อนของพยาธิไชเข้าง่ามนิ้วเท้า หลีกเลี่ยงการถ่ายอุจจาระลงดิน โดยควรถ่ายลงในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ไม่ใช้อุจจาระเป็นปุ๋ยรดผัก รวมทั้งรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำสะอาด รวมถึงการล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะครับ
ความรู้เรื่องหนอนพยาธิตอนโรคพยาธิตัวตืด ผมพยาธิตัวตืดมาแล้ว ผมมีหลายชนิด แต่ชนิดที่พบบ่อยได้แก่พยาธิตืดวัว พยาธิตืดหมู โดยเฉพาะในประเทศที่มีการเลี้ยงหมู วัว ควาย และนิยมรับประทานทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว และเนื้อควาย ลักษณะของผมพยาธิตัวแบนคล้ายแถบริบบิ้น ยืดหยุ่นได้ดี มีความยาวแตกต่างกันหลายขนาด ซึ่งบางตัวอาจยาวไปจนถึง สามสิบ เมตร การติดโรค ถ้าน้องๆ รับประทานอาหารที่ใช้เนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อควายเป็นวัตถุดิบ ซึ่งมีพยาธิตัวอ่อนอยู่ โดยการกินดิบหรือสุกๆดิบๆ เช่น ลาบ แหนม ตัวอ่อนก็จะโตในลำไส้เล็กของคน และหากมีการกินไข่ของพยาธิที่ปะปนไปกับน้ำดื่ม ไข่พยาธิก็จะโตเป็นระยะตัวอ่อน คล้ายเม็ดสาคูในร่างกายคน โดยไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆ เช่น สมอง หัวใจ ปอด และกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดอาการรุนแรง เช่น ตาบอด บางรายอาจเสียชีวิตได้ การรักษาควรรีบพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกวิธีการป้องกันไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆ ควรซื้อเนื้อสัตว์จากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับมาตรฐานแล้วเท่านั้น ที่สำคัญไม่ถ่ายอุจจาระลงบนพื้นหรือสนามหญ้า ไม่ใช้อุจจาระคนหรือสัตว์เป็นปุ๋ยรดผัก ล้างผักผลไม้ให้สะอาดก่อนนำมาประกอบอาหาร
ความรู้เรื่องหนอนพยาธิตอนโรคพยาธิไส้เดือน ฉันคือพยาธิไส้เดือน ใครๆก็พบเจอฉันได้ที่ลำไส้เล็ก ตัวฉันมีขนาดลำตัวใหญ่แล้วก็ยาวประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร มีลำตัวกลมคล้ายไส้เดือนดิน ตัวเมียอย่างฉันสามารถวางไข่ได้ประมาณวันละ สองแสน ฟอง แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ในร่างกายคนได้ประมาณหนึ่งปี ไข่พยาธิจะปนออกมากับอุจจาระและฟักตัวอยู่ในดิน จนกลายเป็นไข่พยาธิที่สามารถติดต่อไปสู่คนได้ โดยมีวงจรชีวิตทั้งหมดประมาณสองเดือน การติดโรคพยาธิไส้เดือน เกิดจากคนที่เป็นโรคพยาธิไส้เดือนถ่ายอุจจาระลงดินทำให้มีไข่พยาธิปนอยู่ในดิน เด็กเล็กที่ชอบคลุกคลีกับดิน จะมีไข่พยาธิติดมากับซอกเล็บหรือว่านิ้วมือ เมื่อเด็กๆอมนิ้วมือหรือว่ากินอาหารโดยที่ไม่ล้างมือให้สะอาด จะทำให้ไข่พยาธิเข้าไปในปากได้ โดยจะมีอาการปวดท้อง แน่นท้อง คลื่นไส้ อาเจียนหงุดหงิดอ่อนเพลีย แล้วก็มีภาวะขาดสารอาหาร ผอมพุงโล การรักษาเมื่อมีผมอยู่ในร่างกายน้องๆแล้ว น้องๆควรพบแพทย์เพื่อการรักษาที่ถูกต้องนะครับ วิธีป้องกันฉันก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่ล้างมือให้สะอาด ถ่ายอุจจาระลงในส้วม และก็ไม่นำอุจจาระมารดน้ำผักหรือว่าทำปุ๋ย